นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เรื่องของเวรกรรมบาปบุญวันนี้ เป็นเรื่องของนายชุมพลครับ นายชุมพลคนนี้บ้านอยู่จังหวัดเชียงใหม่ เขาเกิดที่นั่นแล้วก็มีเมียเป็นคนที่นั่นอีกด้วย เขามาจากครอบครัวที่ยากจน เรียนหนังสือมาน้อย พอเขาโตเขาก็เลยทำงานหลายอย่างเป็นลูกจ้างหลายที่ ขับมอเตอร์ไซค์ส่งของส่งเอกสารแล้วก็เป็นลูกจ้างขับรถปิกอัพส่งของด้วย แต่ดั้งเดิมนั้นบ้านช่องเขามันก็หลังเล็กๆเป็นบ้านของพ่อแม่เขาเอง เขาเกิดแล้วก็อยู่กับพ่อกับแม่ด้วยฐานะที่ไม่ค่อยจะดีหรอก มันก็ทำให้เขาอยากจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นมา เขาก็เลยเร่งหากินสร้างฐานะของเขาเองด้วยความบากบั่น นายชุมพลมีลูกชายหญิงสามคนเมียเขาก็เป็นคนดี รักชอบกันเข้าอกเข้าใจกันนิสัยใจคอไปกันได้ก็เลยแต่งงานกัน ที่เจอเจอเมียคนนี้ก็เพราะว่าเดิมทำงานอยู่ด้วยกัน ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พอแต่งงานกันแล้วก็จำเป็นต้องออกจากที่ทำงานนั้นเพราะว่าร้านอาหารไปไม่รอด ตอนออกมาก็คุยกันว่าตกงานก็ไม่เป็นไร จะต้องทำมาหากินกันเองอยู่แล้วเพราะก่อนนั้นก็เคยคิดกันเอาไว้แล้วว่า ถ้าพอจะลืมตาอ้าปากได้ก็จะไม่อยู่เป็นลูกจ้างเขาต่อไป เพราะถ้ายังอยู่ที่ร้านมันก็คงจะต้องเป็นลูกจ้างเขาไปจนวันตาย ออกมาค้าขายเองนี่มันน่าจะดีกว่า เมียเขาก็พอจะมีฝีมือทำอาหารอร่อย ก็เลยเปิดร้าน ทีแรกก็หารถเข็นมาได้ก็ขายก๋วยเตี๋ยวกันก่อนก็พอขายได้ แต่มันก็ไม่ค่อยดีอะ ตอนนั้นก็มีลูกแล้วด้วย แม้ขายไม่ค่อยดีนักแต่ก็ทนและเขาก็ต้องหางานอื่นทำด้วย แต่ด้วยความอดทนทู่ซีกับมันแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น ต่อมาก็มีคนติดมีลูกค้าประจำมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆต่อมาอีกเขาก็ขายอาหารตามสั่งด้วย เมียทำอาหารตามสั่ง เขาเองก็ขายก๋วยเตี๋ยวขยายร้านออกไปแล้วก็มีลูกจ้างอันนี้แหละที่ทำให้ฐานะของเขาดีขึ้นอย่างมากเหนื่อยก็ต้องยอม ลูกๆโตขึ้นก็ช่วยเหลือพวกเขาได้ช่วยงานในร้าน แล้วก็เขาก็ส่งเสียให้ลูกๆได้เรียนหนังสือกันสูงๆเขาก็ถือว่าตัวเขาเองประสบความสำเร็จ เมื่อฐานะเป็นปึกแผ่นแล้วก็ลูกๆมีงานทำ ลูกสองคนก็มีครอบครัวกัน เมียเขาก็เป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลาย ตัวเขาเองเมื่ออายุหกสิบก็จับธุรกิจอย่างหนึ่งที่เพื่อนสนิทออกปากชวน ก็เลยเข้าหุ้นกับเพื่อนคนนั้นที่อยู่จังหวัดชลบุรี มันอยู่คนละทิศคนละทางแต่ก็ดำเนินงานกันได้เพื่อนคนนี้ก็ไว้วางใจได้ เขาก็เลยมักจะต้องเดินทางไปชลบุรีอยู่บ่อยๆเดือนสองเดือนก็ไปชลบุรีสักที พักที่บ้านเพื่อน ช่วงนี้แหละ ที่ทำให้นายชุมพลไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ผิวขาวชื่อสิรินทิพย์ ต่อมาก็ได้เป็นเมียน้อยของเขา หล่อนอายุสี่สิบปีในขณะที่ตัวเขาเองอายุหกสิบห้าเข้าไปแล้ว วัยมันห่างกันออกจะมากหน่อย แต่เขาก็ถือว่าเป็นโชคดีของเขาที่มีเมียน้อยและหล่อนก็เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีอีกต่างหาก นางสิรินทิพย์คนนี้ไม่ใช่สาวใหญ่ธรรมดา แต่เป็นแม่ม่ายเคยมีครอบครัวมาแล้วแต่ว่าสามีเก่าเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งทรัพย์สมบัติเป็นบ้านแบ่งห้องให้เช่าเอาไว้ นายชุมพลก็ไม่ได้ปิดบังฐานะความเป็นอยู่เขาก็บอกนางไปหมดถึงครอบครัวความเป็นอยู่ของเขาทางเชียงใหม่ เพราะว่าเขาจริงใจกับนางมาก พอนายชุมพลมาชลบุรี เขาก็ไม่ไปพักบ้านเพื่อนแล้วแต่มาอยู่ที่บ้านของนางสิรินทิพย์เมียน้อยคนนี้ แต่ด้วยความแก่ชราของเขาพละกำลังก็มีไม่พอเพียงที่จะทำให้นางสิรินทิพย์พึงพอใจ นางก็มักจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะอิ่มหนำสำราญอะไรซะเลย ก่อนนั้นเพื่อนคนหนึ่งของนางได้เคยแนะนำผู้ชายคนหนึ่งให้เจอกันที่ร้านอาหาร แต่ว่าในตอนนั้นนางไม่รู้สึกชอบขี้หน้าเจ้าหนุ่มคนนั้น แต่หลังจากนั้นอีกไม่นาน นานจนนางสิรินทิพย์มาเป็นเมียน้อยในชุมพลแล้ว ชายหนุ่มคนนั้นก็ได้โคจรมาเช่าห้องพักอยู่ที่บ้านเช่าของนาง ได้พบได้เห็นได้เจอหน้าเจอตาเขาทุกวันก็ว่าได้ก็พูดคุยกันบ่อยบ่อยๆหนุ่มคนนั้นชื่อนายสาธรเขาเคยเป็นตชดแล้วก็อายุแค่ยี่สิบเก้าปีเท่านั้น มันต่างจากนายชุมพลอย่างมากอีกทั้งร่างเขาก็สูงใหญ่ผิวเข้มหน้าตาเขาก็ถือว่าพอใช้ได้ หน่วยก้านเขาก็ไม่เลวเลย ส่วนนายชุมพลนะคนละเรื่องเลยแก่ก็แก่เนื้อตัวก็ออกจะอ้วนอ้วนบวมบวม ผมบนหัวก็บางแถมงอกอีกต่างหากอีกทั้งท่าทางก็ดูไม่เข้าท่า ด้วยความที่เห็นหน้ากันบ่อยๆแล้วก็คุยกันบ่อยๆแล้วเขาก็ส่งสายตาท่าทีชัดแจ้งชัดเจนเหลือเกิน ว่าเขานั้นชอบพอนางอย่างชนิดที่ว่าไม่ปิดบังอะไรทั้งสิ้น นางสิรินทิพย์ก็เกิดความรู้สึกบางอย่างกับเขาจนในที่สุดก็ถึงขั้นแอบลักลอบได้เสียกัน มันเกิดหลายหนหลายครั้งจนนับครั้งไม่ถ้วน ก่อนนายชุมพลจะมาเขาก็มักจะโทรบอกนางก่อนทุกทีนางก็รู้ว่าเขาจะมา พอเขามานางก็ทำตัวเป็นปกติไม่ได้แสดงพิรุธให้เห็นแต่อย่างใด เขามาอยู่ไม่กี่วันเขาต้องกลับไปเชียงใหม่ นางก็ไม่ได้อนาทรร้อนใจแต่อย่างใด นายชุมพลมาก็เป็นเมียนายชุมพลพอนายชุมพลกลับไป ก็ไปเป็นเมียนายสาธร ส่วนนายสาธรนั้นก็รู้อยู่แก่ใจว่าตนเองเป็นคนตีท้ายครัวเขา ก็ไม่ได้พูดอะไรรอแต่ว่านายชุมพลกลับไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละเขาก็จะได้ครอบครองนางสิรินทิพย์ ได้กันหนุงกันหนิงกับนาง นานเสียกว่าผัวตัวจริงของนางซะอีก อาชีพของนายสาธรนั้นเรียกว่าไม่มีก็ยังได้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำมาหากินอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ไปจับของมาได้ก็เอาไปปล่อยได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่ว่าจะมีโชคหรือว่าไม่มี แต่จะมีโชคหรือไม่เขาก็ไม่อดตายแล้วก็มีที่ซุกหัวนอนอยู่แล้ว ตอนมาอยู่ใหม่ๆก็เสียค่าเช่าตอนหลังไม่ต้องเสียแล้วแถมยังมีเงินมีทองที่หยิบยื่นให้จากเจ้าของห้องเช่าซะอีกด้วย พอนายชุมพลคล้อยหลังไปเขาก็เข้าไปหานางสิรินทิพย์ที่บ้านหลังใหญ่ซึ่งไม่อยู่ห่างจากบ้านหลังที่นางแบ่งห้องให้คนเช่าแล้วก็เขาเช่าอยู่นั่นแหละ เวลาที่นายชุมพลมา เขาก็มองจากหน้าต่างห้องเช่าเขาก็เห็นความเป็นไปที่บ้านหลังใหญ่ได้ไม่ยากไม่เย็นอะไร เขายังเคยนึกเหยียดหยามว่าไอ้แก่นั้นมาแล้วนะนางสิรินทิพย์ก็เรียกเขาอย่างเงี้ย บ้านสองหลังนี่มันมีแค่รั้วไม้เตี้ยๆขวางกั้นเท่านั้นแต่มันปิดกั้นสายตาอันซอกแซกของเขาไม่ได้หรอก พอไอ้แก่ไปแล้วเขาก็ได้ไปคลุกอยู่ที่นั่นตลอดวันตลอดคืนเหมือนกับเป็นบ้านของตัวเขาเองยังไงอย่างนั้น นายชุมพลเวลาที่เขามาเขาชอบไปนั่งกินกาแฟที่ร้านใกล้ๆปากซอยในตอนเช้าๆ ที่นั่นก็คือแหล่งข่าวอันเป็นศูนย์รวมข่าวและศูนย์กลางการนินทาชาวบ้าน ชาวบ้านก็นินทากันจนความลับระหว่างนางสิรินทิพย์กับนายสาธร ไปเข้าหูเขา ชาวบ้านกลุ่มนั้นก็อาจจะจงใจส่งข่าวให้เขารู้แต่ว่าไม่กล้าที่จะมาพูดกับเขาตรงๆ ก็เลยแกล้งทำเป็นคุยกันทำเป็นว่าไม่เห็นเขานั่งหัวโดอยู่ตรงมุมร้าน สายๆวันนั้นเองนายชุมพลก็ออกอุบายว่าจะต้องรีบเดินทางกลับเชียงใหม่มีธุระจะต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องของลูกๆเมื่อนายชุมพลออกจากบ้านไปแล้วนางสิรินทิพย์ก็เปิดบ้านรับนายสาธรที่รอเวลาอยู่แล้วเข้าไปกินไปนอนในบ้าน นางก็ทำเหมือนอย่างเคยแหละ แต่พอค่ำนายชุมพลก็กลับมาอย่างเงียบกริบ ใช้กุญแจสำรองไขเข้าไปในบริเวณบ้าน แล้วก็เข้าทางประตูหลังบ้านจนมันทำให้เขาได้เห็นภาพบาดตาบาดใจ ก็เกิดมีปากเสียงกันขึ้นในทันที นางสิรินทิพย์ก็ทำมารยาว่าโดนนายสาธรบุกเข้ามาปลุกปล้ำแล้วก็ขับไล่นายสาธรออกไป แล้วก็เปิดเบียร์เย็นๆหากับแกล้มเอามาเลี้ยงดูกินกันอย่างสำราญอารมณ์เพื่อปรับความเข้าใจกัน ปรับความเข้าใจกันแล้วเรียบร้อยดิบดีนายชุมพลก็นอนหลับไปที่บนเตียง ทีนี้หลังจากโดนไล่ตะเพิดออกมาจากบ้านนายสาธรออกมานั่งกินเหล้าจนเมาที่ร้านใกล้ๆบ้านคิดนั่นคิดนี่ไปเรื่อยๆพอเมาได้ที่ก็ย้อนกลับไปที่บ้านแล้วก็ดอดเข้าบ้านทางประตูหลังที่มันเปิดแง้มอยู่ เขาเห็นนายชุมพลนอนหงายหลับปุ๋ยอยู่บนเตียงในสภาพที่นุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ผืนเดียว ก็ใช้ค้อนอันใหญ่ที่หยิบฉวยเอามาจากใต้บันได เงื้อขึ้นสุดแขนแล้วทุบหัวนายชุมพลเสียงดังโพละ หัวกะโหลกแตกเลือดและมันสมองทะลักดิ้นชักกระตุกอยู่เดี๋ยวเดียว อ่ะโดนเข้าไปทีเดียวก็ตาย ต่อหน้าต่อตานางสิรินทิพย์ที่ยืนจ้องดูอยู่ข้างประตู แล้วหลังจากนั้นก็ช่วยกันจับศพแต่งตัวและจัดกระเป๋าเดินทาง เอาศพห่อผ้ายางใส่ท้ายรถเก๋งของนางสิรินทิพย์ออกจากบ้านไปทิ้งอำพรางคดี ทิ้งศพเอาไว้ที่ริมถนนสายเปลี่ยวห่างไกลชุมชน นายสาธรเป็นคนลากศพลงจากรถแล้วก็ลากเข้าไปในป่าหญ้ารกสูงท่วมหัวข้างถนน แล้วก็เอากระเป๋าเดินทาง ไปทิ้งไว้อีกที่หนึ่งซึ่งห่างไกลจากจุดที่ทิ้งศพ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถคลี่คลายคดี พบศพทิ้งในพงหญ้าข้างถนนนี้ได้แล้วรวบตัวทั้งคู่มาสอบสวน สอบเค้นอย่างหนักจนยอมเปิดปากรับสารภาพ เหตุที่นายชุมพลต้องมาจบชีวิตลงในลักษณะนี้เพื่อนๆที่รู้จักนายชุมพลมานาน ก็พากันคิดว่ามันเป็นเพราะเวรกรรมที่เขาได้เคยกระทำเอาไว้กรรมนั้นมันตามมาสนอง มันเนื่องมาจากในช่วงหนึ่งของชีวิตที่เขายังต้องขวนขวายสร้างฐานะอยู่นั้นก็เกิดตกงาน ร้านอาหารที่เขากับเมียทำอยู่มันเลิกกิจการในตอนนั้นเขามีลูกสองคนแล้ว และเมียเขาก็ไม่มีงานทำขายก๋วยเตี๋ยวโดยรถเข็นก็ขายไม่ดีเลย เขากับเมียก็ตกอับอย่างหนัก ตกงาน อ่าตกกันทั้งสองคนอย่างนี้มันจนปัญญา เขาก็ต้องทำมาหากินชนิดที่ว่าเอามันทุกอย่างยกเว้นเรื่องผิดกฎหมาย งานอย่างนั้นเขาจะไม่คิดจะทำไม่คิดจะไปยุ่งเกี่ยวกับมัน เขาจนแต้มจริงๆถึงกับไปรับจ้างฆ่าสัตว์เป็นคนฆ่าหมูที่โรงฆ่า เขาลงมือฆ่าหมูทุบหัวมันด้วยค้อนอันใหญ่ๆ ฟาดลงไปใส่หัวมันมันก็ทรุดฮวบลงไปนอนชักดิ้นชักงอ เสร็จแล้วเขาก็แทงคอมันด้วยมีดปลายแหลมยาวๆ เขาทำด้วยความจำเป็นไม่ได้ทำเพราะว่าอยากจะทำ ถึงได้ทำได้แค่ช่วงสั้นๆ ทนต่อการกระทำของตัวเองไม่ไหวทนต่อภาพอันน่าสยดสยองไม่ไหว ทนต่อความรู้สึกของตัวเองไม่ไหว มันเป็นงานที่ทำให้จิตตกอย่างหนักเขาก็ทำงานนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว แต่ว่าเวรกรรมนั่นมันก็ตามติดมาสนองเขาจนได้ละครับในบั้นปลายของชีวิต พ่อของคุณธงชัยเนี่ยแกไม่ชอบหาปลา ชาวบ้านเขาบอกว่าพ่อบวชพระอยู่หลายปีก็เลยซึ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้า กลัวบาปกลัวกรรม นะ พ่อก็เลยไม่ชอบไปหาปลาไม่ลงเบ็ดไม่ลงข่าย นะ ทีนี้คุณธงชัยก็สงสัยพ่อคนอื่นเขาหาปลากันแทบทุกคน แต่ว่าพ่อไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ทำแต่งานทำแต่นาทำสวนหว่านข้าว หว่านถั่วหว่านงา แล้วก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องจะไปฆ่าปูฆ่าปลานกหนูเต่ากบอะไรทั้งนั้นน่ะ นะ แต่บางที คุณธงชัยก็ฉุกคิดไปว่าเอ๊ะที่พ่อไม่ชอบไปหาปลานี่ อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องที่พ่อบวชพระ เพราะว่าเห็นลุงชัยนี่ บวชพระตั้งหลายพรรษา สึกออกมาหัว ผมยังขึ้นไม่เต็มหัวเลย แกออกไปหาปลาเหย่งยิ่งเหย่ง ทั้งที่แกมีนามีสวนให้ทำกินไม่อดไม่อยาก ไม่จำเป็นจะต้องไปหาปลาขายแกก็มีกินอยู่อย่างสบาย พ่อเคยทำบาป ใหญ่อยู่ครั้งหนึ่งแกทำวัว อ่า เออแกคงไม่ได้ตั้งใจ วันนั้นท่าไหนไม่รู้พ่อเอาไม้ตีมันที่สะบัก พ่อโมโหที่มันดื้อ มันก็เลยลุกไม่ขึ้นอีกเลย ไปโดนที่สำคัญมันเข้าหรือไงไม่รู้นอนจมขี้จมเยี่ยวตายในคอกอย่างน่าเวทนา แม่ก็เล่าว่าพ่อซึมไปหลายวัน ธรรมดาพ่อเป็นคนไม่ค่อยช่างพูดอยู่แล้วเมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นพ่อก็เงียบขรึม จนกระทั่งค่ำวันหนึ่งพ่อก็เอ่ยปากกับแม่บอกว่า ใครอยากจะบวชนะ จะบวชทำไมฮะแกก็แกบวชมาแล้วอ่ะ แกก็รู้ว่าข้าทำอะไรเอาไว้ก็แกไม่ได้ตั้งใจมันจะเป็นไรไปมันบาปหรอก ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ข้าก็ทำมันไปแล้ว บาปกรรมมันก็ต้องเกิดต้องมี ข้าอยากจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้มัน แกคิดดีแล้วหรือไงอ่ะ ก็ข้าก็ว่าดีแล้วข้าคิดมาตั้งหลายวันแล้วงั้นก็ตามใจแกเหอะแล้วจะบวชกี่วันนะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ตั้งใจว่าจะบวชจนกว่าจะสบายใจอะแหละ ตามใจแก แม่เล่าให้ฟังทำนองนี้แล้วพ่อก็เลยโกนหัวบวชพระจริงๆชาวบ้านเขาก็แปลกใจกันมากว่าทำไมพ่อถึงบวช แม่ก็บอกว่าพ่อเนี่ยมีเหตุผล เสร็จแล้วบวชแล้วทำท่าจะไม่สึกก็ไม่มีใครว่าแม่ก็ทำปิ่นโตส่งทุกวัน ยายก็ไม่พูดอะไรเพราะยายก็รู้ดีว่าพ่อเป็นคนยังไงไม่ใช่คนเหลวไหลไม่ใช่บวชเพื่อหนีงานนางานไร่ ไอ้ทีแรกพ่อก็คงคิดว่าจะไม่สึกออกมา เหมือนกันแหละ แต่เห็นกับข้าวในปิ่นโตแล้วเนี่ยพ่อก็รู้ว่าลูกเมียกำลังลำบากฝืดเคืองเรื่องอาหารการกิน ลูกห้าคนกำลังกินกำลังนอนสองคนโตแล้วแต่ก็ยังช่วยงานไม่ได้มากนัก ตัวคุณธงชัยเองก็เป็นคนสุดท้องยังจำความไม่ได้ตอนนั้น พ่อก็สึกออกมาจากผ้าเหลือง หลายปีต่อมาถึงได้เล่าให้ฟังว่าทำไมถึงสึกออกมา สึกแล้วพ่อก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานไม่ย่อท้อ ทำงานทุกอย่างยกเว้นเรื่องหาปลาทำบาปพ่อไม่ยุ่งเกี่ยว นกหนูพ่อก็ละเว้นไม่ฆ่าไม่แกง หนูกัดข้าวเปลือกในยุ้งพ่อก็ใช้กรงดักพอหนูติดพ่อก็เอาหนูไปปล่อยที่กอไผ่ที่หลังบ้านแม่นี่เกาหัวส่ายหน้ากับการกระทำของพ่อ แม่บอกว่าพ่อไม่ยอมใช้ยาเบื่อจนแม่ทนไม่ไหวเพราะว่าดักหนูไปปล่อยเมื่อไหร่มันจะหมด มันก็กลับมาทำความเดือดร้อนให้อีกจนได้แม่ก็เลยต้องลงมือเอง แม่บอกว่าหนูมันไม่มีดีขนาดจีวรพระพุทธเจ้ามันยังกัดเลยแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเบื่อหนูไม่บาปหรอกไม่บาปอะไรมากมาย แม่ก็เลยทำ อ่า ก็ถ้าแม่ไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะ นะ แม่ก็ทำด้วยความจำใจจริงๆพอโดนยาเบื่อเข้าไปก็ทำให้พวกมันหายหน้าไปหมดข้าวในยุ้งก็ไม่ถูกพวกมันกัดกินเสียหายอีก พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรที่แม่เบื่อหนู ทีนี้หันมาเรื่องหาปลากันอีกพ่อไม่หา พ่อไม่หาแม่ก็หาเอง แม่หาปลามาแกงในครัวเรือนบางทีก็ซื้อเขามั่งส่วนใหญ่จะซื้อเขาอะเพราะว่าแม่หาปลาไม่เก่ง และอีกอย่างก็กลัวบาปอยู่เหมือนกัน แม่ก็เป็นคนใจบุญไปทำบุญที่วัดทุกวันพระ เกี่ยวกับเรื่องที่พ่อไม่ไปหาปลาเนี่ยแม่เล่าให้ฟังว่าวันนั้นฝนตกปลาชุกมาก ชาวบ้านไปหาปลาในหนองกันทุกบ้าน แต่ว่าช่วงนั้นแม่ไม่สบายลุกไม่ขึ้น อยากจะไปหาปลามาแกงกินแต่ลุกไม่ไหว แม่ก็เลยบอกให้พ่อไปหาปลากับเขามั่ง พ่อไม่พูดอะไร แต่แม่เห็นว่าพ่อนิ่งอึ้งอยู่นาน สุดท้ายก็บอกว่า แกใช้ข้าไปทำอย่างอื่นดีกว่า แม่ไม่ทันฉุกคิดก็ยังเคี่ยวเข็นให้พ่อไป แกไปเถอะนะใครๆเขาก็ไปกัน ปลาชุมอย่างเงี้ย คนยกยอไม่เป็นก็ยังได้กินเลย ไปเถอะ พ่อไปยกยอ ได้ปลาติดข้องมาสองสามตัว ทั้งที่ชาวบ้านเขาได้กันมา จนต้องใส่ตะกร้าหาบมา พอพ่อกลับมาแม่เห็นปลาก้นข้องเขา แม่ก็เกือบจะว่าพ่อแต่ว่าฉุกใจคิดขึ้นมาได้ก็เลยไม่พูดอะไร แม่บอกว่าเพิ่งนึกได้ตอนบอกพ่อไปหาปลา สีหน้าของพ่อเนี่ยไม่ดีเลย ขนาดพ่อทำบาปไม่ขึ้นตอนที่พ่ออายุมากย่างเข้าหกสิบเนี่ยพ่อก็ยังโชคร้ายอยู่บ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องเนื้อตัวของพ่อแหละ มักจะได้รับบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆไอ้เรื่องเคล็ดขัดยอกนี่โดนอยู่เป็นประจำไม่ได้ขาด วันหนึ่งก็ปีนเข้าไปบนยุ้งข้าวก็พลัดตกลงมา เดินไม่ได้อยู่เกือบเดือน ต้องทาถูนวดเอาน้ำมันมวยมานวดยาหม่องให้กลิ่นคลุ้งไปทั้งบ้าน ก็นับว่าโชคยังดีที่ขาไม่เสีย ตอนแรกก็นึกว่าพ่อจะต้องขาเสียอย่างแน่นอนเดินไม่ได้แล้วตลอดชีวิต พ่อก็เตรียมใจเอาแล้วถ้าเดินไม่ได้พ่อก็จะยอมรับมันอย่างสงบนะ แต่พ่อมาโดนหนักก็ตอนวัวมันขวิดเอาเนี่ย วันนั้นฝนตกมากวัวมันคึกคะนองมันเต้นอะไรของมันไม่รู้ไอ้ตัวผู้ที่ซื้อมาใหม่ ยังไม่รู้นิสัยใจคอของมัน พ่อเอามันเข้าคอกไม่ทันระวังตัวมันขวิดเอาข้างหลังโดนสีข้างอย่างจังแล้วพ่อล้มลงไปนอนกับพื้น ร้องโอยโอยโอยแม่ได้ยินก็วิ่งมาดูเห็นพ่อนอนกับพื้นอยู่ก็เข้าช่วย ก็ยังนับว่าดีที่วัวตัวนั้นมันไม่ขวิดซ้ำ เลือดไหลออกมามากต้องนำส่งโรงพยาบาล รอตั้งแต่บ่ายถึงเย็นถึงได้รู้ว่าพ่อปลอดภัย สำหรับวัวตัวนั้นแม่ก็จัดการขายไปเลยแม่เอาไว้อีกแล้ว ทีนี้พ่อหายก็จริงแต่ข้างในกลับไม่ดี นะมันไม่หายจริงนะเป็นแผลผุพองขึ้นมาอีกก็ทำให้พ่อต้องเจ็บปวดทรมานอีกครั้งหนึ่ง แล้วต่อมาแผลนั้นก็เกิดเป็นแผลเรื้อรังรักษาไม่หาย มารู้ตอนหลังว่าพ่อเป็นเบาหวานอีกด้วยคนเป็นเบาหวานนี่ถ้าเป็นแผลจะรักษาหายยากหายช้ามาก ต้องดูแลอย่างดี พ่อบอกว่าพ่อไม่ห่วงชีวิตตัวเองหรอกห่วงแต่ลูกๆเท่านั้นนะขอให้ลูกๆช่วยตัวเองให้เอาตัวรอดได้พ่อก็นอนตายตาหลับ พ่อก็จะพูดเสมอว่าให้ลูกๆเข้มแข็ง อดทนรักกันเข้าไว้ต้องขยันทำมาหากินอย่าเกียจคร้าน ต้องพึ่งตัวเองให้ได้อย่าอ่อนแออย่าท้อถอย เงินทองหามาได้แล้วก็ต้องรู้จักใช้อย่างประหยัด ครอบครัวถึงจะพอกินพอใช้ไม่เดือดร้อนไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินคนอื่นเขา คนที่เป็นหนี้จะมีแต่ความทุกข์ต้องเสียดอกเบี้ยให้เขาด้วย ถึงแม้ว่าพ่อจะปลงแล้ว แต่ว่า ทุกคนก็ไม่ได้นิ่งดูดายพาพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง แผลก็ดีขึ้นจนในที่สุดพ่อก็ยิ้มได้อย่างมีหวัง แต่แล้วมันก็เกิดเหตุร้ายซ้ำซ้อนเหมือนกับกรรมที่พ่อทำไว้กับวัวมันจะตามมาสนองอย่างนั้น ไอ้คำพูดที่ว่ากรรมจากวัวตามสนองพ่อเนี่ยคุณธงชัยไม่ได้พูดเอง อ่าแต่ว่าเป็นความเห็นของแม่ ว่าพ่อคงจะโดนกรรมจากวัวเขาให้แล้ว ถึงกับให้พ่อทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เรื่องร้ายเกิดซ้ำเพราะว่าพ่อล้มสีข้างที่มีแผลนั่นแหละกระแทกเข้ากับไอ้ระเบียงบ้านอย่างแรงจนแผลฉีกเวอะหวะเลือดไหลออกมานองไปหมดเจ็บปวดทนสลบไม่ไหวทนไม่ไหวก็สลบเหมือดไปเลย รีบส่งตัวเข้าโรงพยาบาลด่วน จนพ่อออกมาได้อีกครั้งมาทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร แต่ว่าข้างในพ่อคงจะไม่ดีแล้วล่ะแผลมันช้ำไส้พุงข้างในคงจะทนไม่ไหว ก็ทำให้พ่อช็อกไปโดยที่แม่เฝ้าอยู่ข้างมุ้งก็ไม่รู้ว่าพ่อขาดใจตายไปแล้ว มารู้ตอนเช้าสว่างโร่แล้วล่ะ พี่สาวร้องบอกพ่อตายแล้วอ่าไม่ว่าใครก็ตกใจกันหมด วันเผาศพนี่คุณธงชัยบวชหน้าไฟให้พ่อสงสารพ่อจริงๆ ทำกรรมเอาไว้กับวัวแค่การสอนของพ่อได้ดี ทุกคนก็ทำตามที่พ่อสั่งเอาไว้ ขยันทำงานกันทุกคนไม่ฟุ่มเฟือยใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่สร้างหนี้สร้างสินไม่ต้องเสียดอกเบี้ยให้ใคร ดวงวิญญาณของพ่อก็คงจะเห็นแล้วว่าลูกทุกคนรักใคร่กันดีก็มีเถียงกันบ้างก็ตามประสาพี่น้องเดี๋ยวก็ขัดเข้าใจกัน ธงชัยก็บอกว่าพ่อไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราหรอกขอให้ดวงวิญญาณของพ่อไปสู่สุคติเถอะ ครับนี่ก็เป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษอีกเรื่องหนึ่งที่เรานำมา เล่าวันนี้ครับ